วันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ
Recovery Run เนาะ
พี่ณมาด้วย
ก็มาส่งพลังงานดีๆ ให้น้องๆ มีกำลังใจไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลให้ได้
การ Recovery Run เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
การวิ่ง Recovery คือการวิ่งที่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเอแล้วก็วิ่งไหนดีนะคะ วันนี้ค่ะบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้เอจะมาวิ่ง Recovery นะคะ เอจะมาร่วมแจมนะคะ วิ่งกับโครงการ Be Your Own Hero นะคะ ที่จัดโดย REV RUNNR ข้างหลังเอแบบนี้ แล้ววันนี้นะคะเอจะมาสัมภาษณ์นะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้ค่ะว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ ไปเลยจะสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเข้าร่วมโครงการนี้อะคะ
สนใจเพราะว่ามีความต้องการในการจะพัฒนาศักยภาพในการวิ่งอยู่แล้วครับผม แล้วก็เป็นระยะที่ต้องการจะ challenge ตัวเองอยู่แล้วด้วย ก็เลยเข้าร่วมโครงการมาครับผม
ค่ะก็อยากลองพัฒนาตัวเองดูค่ะ เพราะว่าปกติไม่มีพื้นฐานการวิ่งเลย คือเรียกได้ว่าเป็นศูนย์เลยค่ะ
ก็ได้คัดเลือกเข้ามาครับ แล้วก็อยากพัฒนาพัฒนาตัวเองให้แบบดีขึ้นในทางที่ดีครับ
ก็อยากจะพัฒนาตัวเองอะฮะแล้วก็อยากจะได้ระยะระยะ half ที่เป็นสถิติใหม่
ขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเข้าร่วมโครงการ Be Your Own Hero อะค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็เลยแบบลองสมัครเข้ามาเลยครับน่าจะเป็นโครงการที่สร้างศักยภาพเราต่อ
เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราถามผู้เข้าร่วมโครงการแล้วเราจะไปถามโค้ชบ้างค่ะ ว่าพร้อมกันหรือเปล่า <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ
จริงวันนี้ session เป็น Recovery Run เนาะที่เป็นหลักครับ ก็เอาก็จะเริ่มด้วย Warm up อะไรอย่างนี้เบาๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยไปไปวิ่งเสร็จแล้วจบด้วยอะไรนะครับ
ก็ยืดเหยียดค่ะ เป็นสิ่งสำคัญของนักวิ่ง
โอเคค่ะ อันนี้คือโค้ชนะคะเมื่อกี้เอแอบเห็นนะคะพี่ณนะคะพี่ณมาด้วย เราจะมาถามพี่เขาดีกว่าค่ะว่าวันนี้พี่เขามาทำอะไรกันค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ก็จริงๆทางทางโค้ชเพนนะครับกับทางพี่กีเนี่ยก็เชิญเชิญมาคุยให้น้องฟังเรื่องของการวิ่งยาววิ่งไกลนะค่อยๆการฝึกสะสม endurance ก็เป็นเชิงให้กำลังใจด้วยเพราะพี่เองมาจากคนที่น้ำหนักตัวเยอะก่อนนะครับก็มาส่งพลังงานดีๆให้ให้น้องๆมีกำลังใจไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลให้ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่นะขอบคุณค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ <laughs> เดี๋ยวก็จะถึงเวลาที่เราจะเริ่มการฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็เริ่มวิ่ง Recovery กันแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวจะไปร่วมแจมด้วยค่ะไปค่ะ เอาละค่ะ ก็ถึงเวลาที่เริ่มกิจกรรมการวิ่ง Recovery Run กันแล้ว ก่อนจะวิ่งก็ต้องมาอบอุ่นร่างกายกันสักหน่อย หรือที่คุ้นหูกันก็คือการ warm up นั่นเอง สำคัญมากๆเลยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ warm เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปวิ่งกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะวิ่งไหวไหมวันนี้ ไปค่ะ
ได้เวลาไปวิ่งแล้ว โจทย์ของโค้ชในวันนี้ก็คือ ให้เราวิ่งอยู่ในโซนความเร็วที่เราไม่เหนื่อย แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ซึ่ง A อยู่ในกลุ่มความเร็วกลางๆ วันนี้จะวิ่งกันประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ
มาทำอะไรเนี่ย
และหลังวิ่งเสร็จก็ต้อง cool down กันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนมักไม่ค่อยทำกัน การยืดเหยียดก่อนและหลังวิ่งสำคัญมากๆ มองข้ามไม่ได้เลยนะ
โอเคค่ะ แล้วเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ หลังจากที่เราวิ่ง Recovery กันไปแล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หลังวิ่งเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยไม่เหนื่อยเลยฮะเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยนิดนึง
หลังจากที่เข้าโครงการมาค่ะสองสัปดาห์เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่ยังไม่ยังไม่ชัดเจนแบบว่าการยืดเหยียดของผมยังไม่ค่อยดีพออาจจะต้องฝึกเพิ่มอีกนิดนึง
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่วิ่งวิ่งไปแล้ว
อ๋อดีครับสนุกมากครับก็พอดีได้อยู่กลุ่มพี่นาด้วยก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้วิ่ง Recovery Run ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนตอนแรกเราแค่วิ่งได้นะครับเราไม่ได้วิ่งเป็นอะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกว่าเราได้ความรู้ขึ้นเยอะในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าในการที่จะซ้อมอะไรเงี้ยครับ
ถามนิดนึงค่ะว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะการฝึกซ้อม
ก็ดีครับโค้ชเอาใจใส่ดี ก็มีกิจกรรมมีการบ้านให้ทำเรื่อยๆครับ
ก็มีโค้ชแล้วก็มีเพื่อนช่วยซ้อม
ค่ะแล้วก็เป้าหมายของการวิ่งต่อไปอะค่ะคืออะไร
อยากจบอยากจบ half ให้ได้ก่อนเพราะไม่เคยวิ่งไม่เคยวิ่งเลย
ก็ได้เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมครับผมจากที่ปกติก็จะก้มหน้าก้มตาวิ่งอย่างเดียว อันนี้ก็จะได้มารู้ถึงเรื่องการยืดเหยียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ก่อนวิ่งต้องทำยังไงหลังวิ่งต้องทำยังไงนะฮะหลังจากที่ที่จบคอร์สเนี่ยก็น่าจะพัฒนาได้มากเลย
อ๋อดีมากเลยค่ะรู้แบบพื้นฐานการวิ่งเพิ่มขึ้นเพราะปกติก็ไม่มีพื้นฐานแบบในเรื่องของการดิวอะไรแบบนี้เลยดีขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเอง
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้พูดถึงประโยชน์ในการวิ่งวันนี้ค่ะการ Recovery Run เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้ววันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะสอนก็คืออยากให้เขาเข้าใจว่าการวิ่ง Recovery จริงๆคืออะไรนะคะแล้วก็อยากให้ลืมความคิดเก่าๆที่ว่าการวิ่ง Recovery คือการวิ่งโซนสองการวิ่ง Recovery คือการวิ่งที่รู้สึกสบายรู้สึกว่ากล้ามเนื้อไม่ได้ออกแรงแต่ไม่ใช่ไปยึดหัวใจจากนาฬิกาเป็นหลัก
เพราะว่า runner วันนี้ก็คือทำทำตามที่เราบอกค่ะก็คือลองไม่ไม่ดูนาฬิกาแต่ว่าพอหลังวิ่งเสร็จมาดูนาฬิกาก็คือก็คือโซนก็ไม่ได้ไม่ใช่โซนสองแต่ว่าเขายังสามารถแบบพูดคุยกันได้ระหว่างขณะวิ่งซึ่งก็ตรงกับจุดประสงค์ที่เราคิดว่า Recovery Run น่าจะ น่าจะถูกต้องแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คีย์หลักก็คือต้องไม่มีการพยายามออกแรงก้าวออกแรงทีค่ะ เพราะว่ายิ่งเราออกแรงมากเท่าไหร่กล้ามเนื้อก็จะทำงานมันเลย ถ้ามันถ้ามันออกแรงกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือไม่เป็นการ recovery แล้ว
นี่พูดถึงเรื่องการวิ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อดีกว่านะครับ การวิ่ง recovery เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเราถ้าเราวิ่ง tempo หรือการวิ่งเต็มกำลังเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อถูกทำลายนะครับ มันก็จะทำให้บาดเจ็บต่อเนื่องได้ตลอด แต่การวิ่ง recovery เนี่ยก็คือทำให้เลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงในปริมาณที่เหมาะสมนะครับทำให้เกิดการ เขาเรียกซ่อมแซมซ่อมแซมตัวของกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ฉะนั้นมันจะทำให้การวิ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยมันสามารถวิ่งได้ยาวนานขึ้น แล้วก็กล้ามเนื้อไม่ถูกใช้งานจนมากเกินไป จนเกิดการบาดเจ็บนั่นเอง ก็คือเป็นการ recovery ให้กล้ามเนื้อกลับมาฟื้นตัวนั่นเองครับผม
ผู้เข้าร่วมอะค่ะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอะคะ
แต่ละคนเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรที่ควรปรับ เราก็มาหากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับกันไปนะคะวิเคราะห์กันไป
ก็อยากจะให้โค้ชนะคะฝากถึงการ Recovery Run นะคะให้คนทางบ้านหน่อยค่ะว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ควรจะฝึกซ้อมยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ อาจจะเข้าใจว่าการวิ่ง Recovery Run เป็นยังไงมากขึ้น ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ พยายามเอาเอาร่างกายตัวเองเป็นหลัก เอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ค่อยๆฝึกซ้อมไปนะคะ
ก็ฝากฝากติดตามพวกเราต่อในโครงการ Be Your Own Hero นะคะ ก็วันอื่นๆเราก็จะมาวิ่งในลักษณะอื่นๆ เช่น Tempo Run Easy Run แล้วมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่างจาก Recovery Run อย่างไร
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณโค้ชทั้งสามคนมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์สละเวลามาให้คำแนะนำต่างๆ ค่ะ ยังไงก็ฝากโครงการ Be Your Own Hero ด้วยนะคะ ติดตามกันค่ะ อี พี หน้า